วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามนะครับสำหรับเจ้า GX สามเก้าศูนย์ ตัวที่ ลูกค้าแต่งแล้วพังมาราคาเปิดนะครับ ตัวนี้ผมลองสนามให้เจ้าของด้วยนะครับเจ้าของต้องไปขี่เองเลยนะครับถ้าเจ้าของลองแล้วพอใจ เราก็พร้อมส่งงานนะครับเจ้าของหนักแปดสิบโลนะครับเนี่ย
ไอ้เท่เก่งอยู่หลายเลยเว้ย
เขาเป็นน้ำกันเขาเป็นน้ำเป็นน้ำด้วยมันจะคลองอย่างนี้ด้วยนะ
โอ้เก่งอยู่ โอ้เก่ง
แต่ผมจะเน้นกำลังให้เจ้าของนะให้ออกง่ายๆนะเพราะเจ้าของตัวใหญ่จะได้ ออกง่ายๆครับสะดวกมันๆนะครับ ดูท่าพี่เจ้าของน่าจะเริ่มมันแล้วนะครับเนี่ย
ผมไม่ชอบยิงแดงชอบรู้ เพราะเป็น
เนี่ยเราจะขี่ได้
เป็นยุ่ง ได้เหรอวะอายุ ได้แล้วเข้มึงจะยอกูนะ
ได้ทั้งหมดเนี่ยคนก็อายุเจ็ดสิบยังขี่เลย
ใจถึงเหรอ
ไม่เกี่ยวหรอก ชอบชอบชอบ
แม่ แค่นี้
พอแล้วดิ
เสียงโอ้โหสุดยอด
เออแล้วนะอันนั้นมันเร็วเร็วกว่านี้เยอะหลายเท่าเพราะว่านั้นมันเครื่องแข่งแล้ว อันนี้เรื่องซิ่งด้วยหากินด้วยประมาณนี้ก็มันแล้ว เรามาถามพี่เจ้าของนะครับว่าเป็นไงบ้างครับถ้าพอใจเราก็ส่งงานได้เลยนะครับ เป็นไงพี่ได้ไหม ไม่ได้แจ๋วนะ
อันไหนไม่ดีบอกอันไหนไม่ดีก็จัดเลย